ยอมรับนะครับจากเหตุการณ์วิกฤตที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะสงครามพลังงานที่ถูกเปิดเกมด้วยสงครามไวรัสสงครามทางการค้าและสงครามอาวุธเล่นงานความบาดเสียถูกย้อนคืนด้วยสงครามพลังงานส่งผลทำให้สภาวะเศรษฐกิจของโลกเกิดความปั่นป่วนไปทั่วโลก สวัสดีครับมาพบกับผมเทือศักดิ์จิมกิจพัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ก็มาอยู่ในสตูดิโอกันสำหรับท่านที่สนใจนะครับที่จะศึกษาเกี่ยวกับยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองนะครับก็ร่วมสัมมนากันได้ทุกทุกอาทิตย์ที่2และวันอาทิตย์ที่4นะครับทุกเดือนเนี่ยทำกันมา2สัปีแล้วของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับมีท่านบุญเอกกิติ รัตนชายยาเป็นประธานมีผมแล้วก็มีวิทยากรต่างๆมาให้ความรู้ยกตัวอย่างเช่นคุณพิรพันธ์แลมโบนะครับคุณช,ชัจวานคงอุดมแล้วก็อีกหลายท่านที่จะมาสลับจับเปลี่ยนกันให้ความรู้เชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองวันนี้นะครับประเด็นที่น่าสนใจนะครับเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศนะปัญหาเรื่องของพลังงานกำลังสร้างความเดือดร้อนไปทั่วโลกเลยทีเดียว วลาดามียปูตินผู้นำของรัสเซียก็เยยตะวันตกล้มเหลวในการโดดเดี่ยวรัสเซียชี้การคว่ำบาตรปวดโลกเอเชียจะกลุ่มอนาคตสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าวลาดามียปูตินผู้นำของรัสเซียชํำแหละตะวันตกล้มเหลวเพราะความพยายามอย่างเกล้าเล้านะครับแต่เปล่าประโยชน์ในการโดดเดี่ยวรัสเซียด้วยมาตรการการคว่ำบาตรแต่กลับเป็นการทำลายเศรษฐกิจโลก ขณะที่เอเชียพังงาดขึ้นเป็นผู้นำนะครับของเอเชียในขณะเดียวกันปูตินยันทำแน่ตัดก๊าสนะครับแล้วก็น้ำมันชาติตะวันตกนะครับที่กำหนดเพดานราคาน้ำมันของรัสเซียประธานาธิบดีวาลาดามียปูตินของรัสเซียระบุเป็นไปไม่ได้ที่จะโดดเดี่ยวรัสเซียพร้อมประกาศกล้าวนะครับจะตัดการส่งมอบ กและก็น้ำมันในประเทศต่างๆที่กำหนดเพดานราคาอุปทานพลังงานของมอสโกนะครับระหว่างการกล่าวบนเวทีประชุม Eastern Economics f นะครับฟอรัมในเมืองวาราดิวอสต็อกนะครับริมฝั่งแปซิฟิกของรัสเซียนะครับกว่า6เดือนหลังจากที่มอสโกส่งทหารเข้าไปยังยูเครนประธานาธิบดีวาลาดาเมียปุตินหาทาง เบี่ยงเข้าหาพันธมิตรทั้งหลายในเอเชียตะวันออกกลางและแอฟริกาในขณะที่ประเทศของเขาต้องเผชิญกับมาตร,รการคว่ำบาตรจากฝั่งตะวันตกเป็นชุดๆเลยทีเดียวในขณะที่แบงก์ดังของสหรัฐอเมริกาเตือนในราคากา๊สในยุโรปจะอยู่ในระดับสูงต่อไปอีกหลายปียุโรปจะต้องรอจนถึงช่วงปลายทศวรรษนี้ กว่าจะเห็นราคากก๊สธรรมชาติแกว่งตัวลงจากราคาสูงลริ้วในปัจจุบันจากความเห็นของสติกรุปอิงส์นะครับสถาบันทางการเงินยักษ์ใหญ่สัญชาติของสหรัฐอเมริกานะครับเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจฮะปรากฏว่าตอนนี้ราคาน้ำมันดิ่ง4ดอลลาร์สหรัฐต่ำสุดก่อนรัเสเซียจะทำการบุกยูเครนหุ้นสหรัฐอเมริกาฟื้นแดงทองปิดบวกราคานน้มั ดิ่งลงกว่า4ดอลลาร์สหรัฐต่ำสุดตั้งแต่ก่อนรัสเซียจะรุกรานยูเครนและทองคำแตะระดับต่ำสุดในรอบหนึ่งสัปดาห์ท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับภาวะเศรฐษฐกิจถดถอยส่วนวอร์ซีดพุ่งแรงนะครับนักลงทุนช้อนซื้อตามหลังนะครับแรงเทขายในเร็ววันนี้ทำให้บิตคอยก็เริ่มจะดีขึ้น ในขณะที่สหรัฐอเมริกายังคงไม่หยุดเข้าทำการท้าทายจีนด้วยการส่งนะครับสอสอสอ,อีกคณะยกพวกไปเยือนไต้หวันสมาชิกผู้แทนราษฎรของสหรัฐอเมริกาคณะหนึ่งได้เดินทางไปไต้หวันในโปรแกรมการเดินทางที่ไม่ได้แจ้งล่วงหน้านับเป็นเจ้าที่ระดับสูงของอเมริกากลุ่มล่าสุดที่เยือนเกาะแห่งนี้ และท้าทายปักกิ่งซึ่งที่ผ่านมาการแสดงปฏิกิริยาโกรธเกลี้ยวต่อการเดินทางเยือนเหล่านี้นะครับแล้วก็สหรัฐอเมริกาก็สามารถขายอาวุธนะครับเพิ่มเติมให้กับไต้หวันได้มากกว่า1,000ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวในขณะที่ประธานาธิบดีของเซอร์เบียก็เตือนยุโรปฤดูเหมันปีหน้านะครับจันหนาวเหน็บสุดขั้วเลยทีเดียว ยุโรปกำลังเผชิญกับฤดูหนาวนะครับที่ยากลำบากในปีนี้แต่ฤดูหนาวปีนี้นะครับและปีหน้าจะหนาวเหน็บสุดขั้วจากคำเตือนของประธานาธิบดีอเล็กซานเดอร์วูชิตนะครับแห่งเซอร์เบียอ้างคำพูดของประธานาธิบดีวราดามีปูตินของรัสเซียนะครับซึ่งกล่าวกับการประชุม Eastern Economics ิ o ส์นะครับฟอรั นในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็ระงับการส่ง F-35 นะครับหลังจากมีการพบว่ามีอุปกรณ์บางส่วนผลิตในประเทศจีนกระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกามีการระงับการส่งมอบเครื่องบินขับไล St ่ Stealth F-35 ที่ผลิตโดยค่ายล็อก e ิตมาตินนะครับไปยังหน่วยงานในสังกัดรวมถึงลูกค้าต่างชาติหลังจากพบว่ามีชุนส่วนโลหะ เครื่องโยนที่ถูกผลิตในประเทศจีนสำนักงานจัดการข้อตกลงป้องกันของประเทศนะครับได้แจ้งไปยังสำนักงานโครงการร่วม F-35 ในสังกัดเพตากกนเมื่อวันที่19สิงหาคมว่าชิ้นส่วนโลหะผสมอลลอยที่ผลิตในจีนถูกนำมาประกอบเป็นแม่เหล็กที่ติดตั้งไว้ในปั๊มเชอร์โบเมชชีนะครับ ของ F 3 5แค่นี้ก็ไม่ให้ใช้แล้วนะครับกีดกันจีนหน้าดูในขณะที่หมวยน้อยก็กล่ำครวนนะครับเกิดจากท้องแม่แต่ทำไมหน้ากลับกลายเป็นเหมือนพ่อนะครับหนูน้อยวัย6ขวบในจีนนะครับกล่ำครวนอย่างน่ารักว่าทำไมเธอมีหน้าตาเหมือนพ่อทั้งที่เธอเกิดมาจากท้องผู้เป็นแม่เรื่องราวอันแสนน่ารักนะครับ ที่เรียกรอยยิ้มให้แก่ผู้คนในโลกสังคมออนไลน์ของประเทศจีนได้มากเลยทีเดียวนะครับในขณะที่บราซิลเนฮะียบ mm hmm. เอาจริงรสั่งให้ Apple ห้ามขายในประเทศจนกว่าจะมีปรักชาร์จแถมไปด้วย mm hmm. กระทรวงยุติธรรมของบราซิลนะครับสั่งแบนการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของ iPhone ในประเทศจนกว่า Apple ซึ่งเป็นผู้ผลิตจะใส่หัวชาร์จไปในกล่องด้วย น,นอกจากมีคำสั่งห้ามจำหน่ายทางกระทรวงยังมีคำสั่งปรับเงิน Apple สํสำหรับการจำหน่ายสมาร์ทโฟนโดยไม่ใช้หัวชาร์จตั้งแต่รุ่น iPhone 12เป็นต้นมาในขณะที่ Apple เปิดตัว iPhone 14แต่กระทรวงยุติธรรมและความปลอดภัยสาธารณะของบราซิลโต้แย้งว่าการขายโทรศัพท์โดยไม่ให้หัวชาร์จก็เท่ากับขายผลิตภัณฑ์ที่ไม่สมบูรณ์นะครับ ในขณะที่ลูกพี่ปังไม่หยุดเลยทีเดียวฮะคาบีลาเมราชาติกตอกปรากฏว่ามีรายได้มากถึง10ล้านดอลลา,าร์สหรัฐในในปี2021ที่ผ่านมาวันนี้เชื่อว่าโลกโซเชียลมีเดียนะครับรู้จักคาบีมาเลนะครับหนุ่มผิวสีชาวอิตาลีที่ได้ชื่อว่าเป็นติกต็อกเกอร์นะครับที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในโลก นะครับอดีตหนุ่มตกงานรายนี้สร้างชื่อเสียงจากการทำา Tik t o กนะครับเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาชีวิตประจำวันโดยอาศัยกลยุททิธรรมคอนเทนต์ง่ายๆไม่ซับซ้อนและใช้ภาษากายแทนคำพูดชวนจุดประกายอารมณ์ขันให้กับผู้ชมจนทำให้กลายเป็นดาว t i k t o อกที่มีผู้ชมมากที่สุดในโลกตั้งแต่เดือนมิถุนายนที่ผ่านมาจน กระทั่งตอนนี้บัญชีของเขามีผู้ติดตามกว่า146ล้านคนเข้าไปแล้วซึ่งล่าสุดนิตยศารฟลอฟนะครับจัดอันดับให้หนุ่มอิตาลีเชื้อสายเ,เซเนกัน,นรายนี้อยู่ในอันดับที่8นะครับประจำปี2022และประเมินรายได้ปีที่แล้วของเขาน่าจะอยู่ที่ประมาณ10ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ364ล้านบาท เลยทีเดียวฮะซึ่งก็เป็นอีกปรากฏการหนึ่งที่เกิดขึ้นน้อมคําวิพากษ์วิจารณ์ฮะนายกกัฐมนรีของญี่ปุ่นยันก็ประมาณ12ล้านดอละล,ะละาร์สหรัฐอเมริกาจัดพิธีศพให้กับชินโซอาเบะนายกรััมนปีนะครับซูมิโอคิชิดะแห่งญี่ปุ่นออกมาน้อมรับคําวิจารณ์จากประชาชนที่มองว่าเขาไม่ได้อธิบายเหตุผลอย่างเพียงพอในการนําเงินงบประมาณซึ่งเป็นเงินมาสีมาจัดพิธีงานศพ ให้แก่อดีตนายกรัมตรีชินโซอาเบะพร้อมยืนยันจะเดินหน้าตามแผนแม้ว่าเรื่องนี้จะมีส่วนทําให้คะแนนนิยมของรัฐบาลดิ่งลงก็ตามในเชิงงานวิกฤตนะครับตอนนี้ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองนะครับในส่วนของจีนนะครับยังคงถูกกีดกันจากฝั่งของสหรัฐอเมริกาสเตลนะครับ F35 ปรากฏว่าตอนนี้ ถูกห้ามนํามาใช้เพราะว่ามีส่วนผสมนะครับของอัลลอยที่มาจากประเทศจีนสหรัฐอเมริกาอ้างเหตุในการที่จะหยุดนะครับในการใช้เครื่องบิน f 3 5แน่นอนฮะจะถูกนํามาจําหน่ายและแน่นอนเหมือนกันไทยก็วางข้อตกลงฮนะที่จะซื้อ f 3 5จากฝั่งสหรัฐอเมริกาไว้แล้วในขณะที่ปัญหาเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจ ราคาน้ำมันตอนนี้ก็ต่ำลงอย่างต่อเนื่องนะครับกลุ่ม OPEC กพลันะครับ,ก, Press, รบก็ประกาศจะขึ้นราคาน้ำมันอย่างไรก็ตามตลาดหุ้นของสหรัฐอเมริกาก็กลับมาเริ่มดีขึ้นนะครับในขณะที่เรื่องของสภาวะเศรษฐกิจของฝั่งสาภาพยุโรปยังคงตกต่ำอย่างต่อเนื่องและวาลาดามีร์ปูตินยืนยันจะใช้มาตรการคว่มบาตเอาคืนจากฝั่งสาภาพยุโรปด้วยเช่นกัน เผเชิงงานสังเคราะห์สถานก,การณ์จนถึงขนาดนี้ต้องยอมรับนะครับจากเหตุการณ์วิกฤตที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะสงครามพลังงานที่ถูกเปิดเกมด้วยสงครามไวรัสสงครามทางการค้าและสงครามอาวุธเล่นงานความบาดเสียถูกย้อนคืนด้วยสงครามพลังงานส่งผลทําให้สภาวะเศรษฐกิจของโลกเกิดความปั่นป่วนไปทั่วโลก จากการเดินยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองของฝั่งสาภาพยุโรปโดนผิดที่นําโดยสหรัฐอเมริกานะครับส่งผลทําให้สถานการณ์ตอนนี้สภาวะเศรษฐกิจของโลกได้รับผลกระทบไปทั่วทั้งอัตราเงินเฟ้อทั้งเรื่องของราคาน้ํามันนะครับเรื่องของก๊าสนะครับที่พุ่งสูงขึ้นตอนนี้ในประเทศไทยธนาคารแห่งประเทศไทยก็บอกว่าจําเป็นจะต้องขึ้นอัตราดอกเบีย้ยพุ่งสูงขึ้น การขึ้นอัตราดอกเบีย้ยครั้งนี้ก็ย่อมจะส่งผลกระทบต่อผู้ลงทุนนะครับและการขึ้นของอัตราดอกเบีย้ยครั้งนี้ก็เป็นการแก้ไขปัญหาเรื่องของอัตราเงินเฟอ้อสาเหตุหลักๆมาจากอัตราเงินเฟ้อที่เกิดขึ้นในสหร,รัฐอเมริกาพอสรหรัฐอเมริกานะครับเกิดเผชิญกับอัตราเงินเฟ้อสูงสุดในรอบ40ปีมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบีย้ยสิ่งที่ตามมาประเทศอื่นๆ ที่ถือเงินดอลลา,าร์สหรัฐอยู่ก็มีความจําเป็นจะต้องมีการเพิ่มอัตราดอกเบี้ยตามมาผลกระทบเหล่านี้เกิดขึ้นจากการวางนโยบายเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปรกครองของสหรัฐอเมริกาและฝั่งสาภาพยุรโปรปผิดที่มีต้นเหตุมาจากการพิมพ์แบงค์หรือธนบัตรโดยไม่มีการนําทองมาค้าประกันทําให้สภาวะเศรษฐกิจโลกเกิดความปั่นป่วนไปทั่วโลกนะครับยิงดินของฝั่งสหรัฐอเมริกายิ่งส่งผลทำให้ ยิ่งเจ็บมากยิ่งขึ้นนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อกัอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเทสศักย์ยิมกิดวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ แดนดินที่นี้พื้นดินป่ารา้อนน้ำแลงดินร,ารา้าวลางทอดจนใจเจียนขาดแล้วเพราะองสทรงผ่านพบน้ำพระไทยดึงนัน Thank you. kick <laughs>